เอ่อสวัสดีครับ เอ่อผมเป้ง taxiindy ครับ ข้างหน้าที่เพื่อนๆเห็นนะครับ มันคือ เอ่อ Laser Ultra Short Throw นะครับ เอ่อรุ่นใหม่ล่าสุดของ XGIMI นะครับ ชื่อก็คือชื่อรุ่นนะครับก็คือ Aura นะครับ เอ่อจริงๆ XGIMI ไม่เคยไม่ไม่ใช่ไม่เคยทำตัว Ultra Short นะครับ จริงๆเขาเขาเคยออกหน้าก่อนหน้านี้มา ถ้าจำไม่ผิดจะสองรุ่นละ นะครับ เป็น XGIMI Lune แล้วก็ Lune Pro นะครับ เที่ยวนี้นะครับเหมือนกับว่ากลับมาทวงบังทวงบัลลังก์เอ่อ ใน การตลาดของของ Laser Ultra Short ซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายๆค่ายออกมาแข่งขันกันค่อนข้างเยอะ มีอีกหลายแบรนด์นะ ที่บ้านเรายังไม่เอาเข้ามาขาย นะครับ เป็นแบรนด์เจ๋งๆทั้งนั้นน่ะนะครับ จะเป็นยกตัวอย่างเช่น แอล จี อ่า แอล จี นี่ก็น่าเสียดายที่ แอล จี Thailand ยัง ยังไม่กล้าเขาทำตลาด เอ่อ ViewSonic ก็มี เอ็กซ์ พัน ก็ยังไม่เห็น ออกมาเมืองนอกออกมาประมาณปีสองปีแล้ว บ้านเรายังไม่เห็นเอามาจำหน่ายกัน นะครับ Polaroid อ่า นี่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ อ่ะ ไม่ต้องพูดถึงยี่ห้ออื่น เอายี่ห้อนี้ก่อน เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่อง นะครับ วันนี้เรามาแกะกล่อง XGIMI AURA มาดูข้างในมีอะไรบ้าง กล่องค่อนข้างใหญ่นะ ไซส์กล่องเนี่ยเขาแบบ เออจะพอๆกับเอ่อ Fengmi Max เลย ใหญ่ประมาณนั้นเลย อ่ะ มาดูกัน ใหญ่ครับ โอเค ที่เห็น นะครับ ก็จะมีตัวเครื่อง นะครับ นี่กล่องโฟมกันกระแทกธรรมดาไม่มีอะไร สาย เอ ซี Power นะครับ เป็นท้ายแบบนี้ ท้าย ไอ ซี โอเค ใช้งานง่ายหน่อย ท้ายแบบนี้เรามีเยอะเดี๋ยวเอาสายอื่นทดสอบแทน อันนี้เก็บไว้ก่อน รีโมท รีโมทเขาดู วัสดุหรูหรา หน้าตา คล้ายกับของ คล้ายกับของ Horizon ครับ นะครับ เวลาเปลี่ยนถ่านก็ นี่ กดตรงนี้ มันก็จะเด้งออก แล้วก็ใส่ถ่านเข้าไป แค่นี้ นี่ครับ กด เนี่ย เด้งออกมา คล้ายๆ เหมือนกับ เอ่อ XGIMI Horizon โอเค มีแต่รีโมทมาให้นะครับ สายไฟมาให้ เอ่อ เอช ดี เอ็ม ไอ cable ไม่มี เอ่อ แบตเตอรี่ ถ่านรีโมทไม่มีมาให้นะครับ ตัวเครื่อง ค่อนข้างหนักอยู่ ประมาณ สิบห้า โลถ้าจำไม่ผิด อ่ะ อนุญาต ให้เครื่องอยู่ ดีกว่า โอเค เมนวลอยู่นี่นะครับ แค่นั้น นี่เมนวล นอกนั้นไม่มีอะไรละ นะครับ เมนวล user guide อยู่นี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องตัวเครื่องกัน เครื่องค่อนข้างใหญ่เลย ด้านหน้าก็ เป็นหน้ากากลำโพงนะครับ เป็นดีไซน์ที่ไม่ค่อยได้เห็นดีไซน์แบบนี้เท่าไหร่ นะครับ คือไม่ออกแนวแนวโค้งมนออกแนวเหลี่ยมเลย นะครับ อันนี้ปรับ ฐานเครื่องได้ไหม อ่าโอเค ปรับสูงต่ำ ฐานเครื่องได้ นะครับ สี่จุด จะถอดแล้วก็ สำหรับ selling ได้ไหมต้องดูก่อนว่าตัวเครื่องมีโหมดในการฟลิปภาพไหม สีสันดู ดูหรูหราดี นะครับ ออกแนวโครเมียมตัดกับดำ นะครับ ส่วนช่องต่อ ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สามช่อง ยู เอส บี นะครับ สองช่อง แล้วก็เป็นแจ็ค สามจุดห้า Optical สายแลน ช่อง เอ ซี Power โอเค ไม่มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องภาพกันดีกว่านะครับ อันนี้แค่แกะกล่องนะ โอเค คลิปหน้าทดสอบภาพกัน